แล้วก็ในส่วนของตลาดเองนะครับตลาดกล้วยหอมทองค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง
ครับ อืม
แล้วก็
อืม
กล้วยหอมทองเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเยอะมาก
ครับ
อีกเยอะมาก ตอนนี้ครับที่เราปลูกเนี่ยแค่บริโภคภายในครับ เรายังปลูกไม่ทัน
ครับ ไม่ทัน
ครับ ในกลุ่มเรายังปลูกไม่ทันนะ
โอ
ยังไม่เพียงพอกับความต้องการที่บริโภคภายใน
้ ครับ
ตอนนี้มีตลาดต่างประเทศรอเราอยู่อีก3ประเทศ
โอ้ประเทศไหนบ้างครับเอาไล่มาเลย
ครับ หนึ่งเลยครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เนี่ย
ญี่ปุ่นแน่นอนเลย
ญี่ปุ่น แน่นอนอยู่แล้วครับ
อ่าขึ้นชื่อ
หนึ่งครับญี่ปุ่นที่ตอนนี้ที่คุยแล้วก็ดีลไว้เรียบร้อยแต่เพียงแต่ว่ารอเวลาที่เราผลิตทันแล้วก็ส่งเขา
กับผู้ค้า อืม
ครับกับผู้ค้าเราดีลไว้เรียบร้อยแล้วก็สองก็เป็นในส่วนของมาเลเซีย
มาเลเซีย
ครับมาเลเซียก็คุยไว้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็อยู่ในการ พิจารณาในส่วนของเรื่องราคาเพราะว่าตอนนี้ตัวอย่างอะไรส่งไปเขาชิมกล้วยหอมไทยเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลยชอบมาก
ชอบ อร่อยเลย
อร่อยอร่อยมากครับ
โอ้ถ้าคุณได้มาเลเซียนะส่งรถได้เลยใช่ไหม
ครับเพราะ ใช่ครับเพราะว่าจากมาเลเซียข้ามด่านก็ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับเพราะตอนนี้เราอยู่ชายแดนมาเลเซียอยู่แล้ว
ครับผ่านแดนเลย ผ่านด่านเลย เออถึงแล้วโอ้จะดีมากเลย
ครับ
แล้วที่มาเลเซียเขาไม่มีการส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมเหรอครับ
มาเลเซียนะครับ
หรือว่าคุณภาพเราดีกว่า
ส่วนใหญ่แล้วครับเขาจะมีในส่วนของกล้วยหอมคาเวนดิช
อ๋อ
ครับคาเวนดิชพอของเรามันเป็นกอสมิเชลที่เป็นกล้วยหอมทองของไทยนะครับ
ครับ ครับเป็นอัตลักษณ์ของไทย
ใช่ครับมันรสชาติมันหอมหวานเพราะนั้นทางลูกค้ามาเลเซียเขาชอบรสชาติ
อืม โอ้ครับ
เขาอยากได้กล้วยหอมทองของไทยไปขายที่นู่น
ครับผม
ครับแล้วก็สองก็จะเป็นสิงคโปร์
ครับสามแล้ว
ครับ สามครับตอนนี้สามประเทศตอนนี้เบรกไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ
อืมอืม
เบรกไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า
กำลังผลิตไม่ทันไม่พอ
ที่พูดมาก็ยังไม่ได้ส่งเขาเพราะเราไม่มีกำลังผลิตเพียงพอแต่ว่าการตลาดเราทำกระดาษไว้ล่วงหน้า
อืม อ่าดีดี
เราคุยกับผู้ค้าไว้ล่วงหน้าแล้วก็เราก็จะเพิ่มแล้วก็ขยายในส่วนของลูกสวน
ครับผม
เพิ่มเติมเพิ่มผลิตเข้ามาเพื่อจะส่งผู้ค้า ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตลาดกล้วยหอมทองยังค่อนข้างที่จะ
ครับผม
เปิดกว้าง
เปิดกว้างอยู่
ครับวอลุ่มยังมีอีกเยอะมากๆครับ
เอาอย่างนั้นช่วยย้ำอีกทีสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมเครือข่ายเป็นลูกสวนกับคุณเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยครับ
ครับ ครับก็ถ้าอยากเข้าร่วมเครือข่ายกับทางบริษัท PJ Intergroup นะครับตอนนี้เราก็มีเพจทาง
อ่า ครับ
Facebook เป็น PJ Intergroup หรือไม่ก็ติดต่อมาติดต่อทางเพื่อนโดยตรงเลยก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับครับ ครับ
099
ครับ
356 5645 ครับ
ครับผม
แต่ทางเรานะครับก็จะมีเงื่อนไข หลักเกณฑ์อยู่ก็คือ แปลงที่จะปลูกกล้วยอะครับจะต้องมีน้ำครับ
มีน้ำ อืม
จะต้องมีน้ำแล้วก็มีระบบน้ำระบบน้ำเนี่ยอาจจะเป็นสปริงเกอร์ก็ได้สายน้ำพุ่งก็ได้สายน้ำหยดก็ได้
อื ม
แต่ว่าเราจะต้องปลูกกล้วยเราต้องมีน้ำเพราะว่ากล้วยนะครับมันเป็นพืชที่ต้องการน้ำพืชต้องการน้ำเยอะพอสมควรครับแต่ประเด็นที่สองคือพื้นที่จะต้องน้ำไม่ท่วม
อืม น้ำไม่ท่วม
ครับ
อืม
กล้วยหอมทองถ้าน้ำท่วมสัก3 วัน 4 วันนะกล้วยจะมีปัญหากับต้นกล้วยแล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่นั้นจะต้องน้ำไม่ท่วม
อืม
ครับ
ครับ
ขอหลักๆแค่นี้